แต่กำลังกำลังชั่งใจอยู่ระหว่างว่าจะเสียสละบัตรให้คนอื่นไหม เพราะว่ามีคนอยากไป
กินน้ำเปล่าได้ค่ะ ขอเดียวด้วยขอเดียวหน่อยได้ไหมขอเดียว
โอเค
ไม่อยากเอาเนสอ่ะไม่อยาก
ไม่ไม่ทั้งคู่ไง
อ๋อ
มันถ่ายเยอะไม่ได้ถ่ายย้อนแสงไง
โอ้โหจริงแม่ด้วยไฮโซที่สุดอ่ะ
พี่เก๋คุณเนาะสวัสดีค่ะ
เป็นร้อย
ก็อยากได้ห้าก็ได้ห้าก็ได้เดี๋ยวห้ามาถ่ายกันเนสกับ
พี่สวัสดี มาไม่ทัน
นี่ตั้งใจใส่มาเลยนะเนี่ย
คิดถึงว่าไงใส่เลย
เสื้อตัวนี้วิ่งนะ ขาออก
เสียเปรียบอ่ะผมใส่มาไม่ได้
อ้าวเราไม่เกรงใจ เฮ้เย่
ที่เนสที่ซื้ออย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่เสียเปรียบอ่ะพี่ใส่มาไม่ได้อ่ะ
ต้องพันหนึ่งแน่ ทั้งกางเกงทั้งเสื้อ
คือผ่าผ่าครึ่งแล้วเนี่ยแล้วเอามามัดรวมกันยังไม่พอเลย
พี่กำลังจะประดับแปลงใช้ผ้าพันคอ
นี่ไงเอา
ก็ขามันยาวอ่ะมันคุมไหล่อ่ะ
เอาเสื้อมาต่อ
อุ้ย
เปล่านะ
พี่บอลทำอะไรเขา
กดอะไรก็ไม่ได้
กดไหลย้อน ขึ้นเลยค่ะ
เออ
มาอยู่อะไรแค่นี้แหละ
เออ
พี่ฟ้ากล้องจะตกไหมอ่ะ เดี๋ยวกล้องตก
ใช่พื้นลอย
อย่าลืมนะ บัตร Miracle of Nest นะ
ในกล้องมันสั่นมาก
เออก็ไม่การดีมาก
ว่า แค่นี้ก็ดี
ไปไหนอ่ะ โอเคไปแล้ว
เงาอะไรข้างหลัง
วันนี้ตากล้องไม่มาค่ะนี่ก็เลยเอากล้องมาถ่าย ตอนนี้อยู่ที่จิมแกมแกมมี่ค่ะ อ่านไม่ออก พรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้มีงานค่ะ วันที่หนึ่งมีนาแล้วก็วันที่สองไปอุดรนะคะใครที่ว่างไปอุดรค่ะ พี่ปิ๊กมาแล้วค่ะ ไหนอ่ะ
ไป
ไหนพี่ปิ๊กอ่ะ
ครับครับ
เสียงไม่ใช่
อย่านะเคยถ่าย ไม่แตกนะ
โอ้ยแค่นี้ก็พอแล้วฟัง
เอามา
เสียงก็รู้ว่าชัตเตอร์ช้าไป
ต้องเปลี่ยนไปเลยเอาแน่
ปรับชัตเตอร์อย่างเดียว
มีสีดำได้ไหมเอาไหม
ปากกาสีส้มมีนะ
รวมสีอะไร ใช่สิ เราไม่ใช่สีส้ม ใช่สิ เรามันไม่ใช่สีส้ม
ไม่เกี่ยว